เครื่องออกกำลังเสียไม่ต้องกังวลใจลู่วิ่งหรือจักรยานซ่อมได้สบายช่างหาดูแลใส่ใจไม่ง่ายบริการเต็มใจไม่ทิ้งคุณไป ปรึกษาฟรี มีครบทุกอย่าง ราคากันเองไม่แพงไม่แพงอะไรเปลี่ยนไหมทำให้ทุกอย่างเครื่องกลับมาวิ่งได้ไม่พังอีกเลย ช่างหา ช่างหาซ่อมได้ทุกชนิด บริการด้วยใจไม่แพงไม่โกงรูปโปรเจกต์ถึงบ้านไม่ต้องเดินทางไกลให้เครื่องออกกำลังของคุณวิ่งได้อีกครั้ง ปรึกษาฟรี มีครบทุกอย่าง ราคากันเองไม่แพงไม่แพงอะไรเปลี่ยนไหมทำให้ทุกอย่างเครื่องกลับมาวิ่งได้ไม่พังอีกพังอีกเลยช่างหาช่างหาซ่อมได้ทุกชนิด บริการด้วยใจไม่แพงไม่โกง โปรเจกต์ถึงบ้านไม่ต้องเดินทางไกลให้เครื่องออกกำลังของคุณวิ่งได้อีกครั้ง ช่างหา ช่างหาซ่อมได้ทุกชนิด บริการด้วยใจไม่แพงไม่โกงโปรเจกต์ถึงบ้านไม่ต้องเดินทางไกลให้เครื่องออกกำลังของคุณวิ่งได้อีกครั้ง วิ่งได้อีกครั้ง วิ่งได้อีกครั้ง วิ่งได้
เนี่ยมันไม่มีซิลิโคนเลยมันจะแห้ง มันจะเสียดสีตลอดนุถ้าเราฉีดเข้าไปฉีดทุกอาทิตย์เลยนะครับฉีดจนกว่าจะฉ่ำพอฉ่ำพอน้ำมันเริ่มออกมา แล้วก็วิธีเก็บ <coughs> รบกวนอะไรนะครับ
อ๋อที่เป็น